คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของครอบครัวแม่เสริมเกาะแก้วรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของครอบครัวแม่เสริมเกาะแก้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้ครอบครัวของแม่เสริมเกาะแก้วทุกคน ทุกคนในครอบครัวของแม่เสริมเกาะแก้วจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณบุตรากุลานุสนสร้างกุศลในวันชาติปิทุกขาสามพฤษภาที่ผ่านมาครับ ศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วนะครับ คืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านติดตามรับฟังธัมมะบรรยายธัมมะตามคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
วิตกนั้นมีศรัทธาประกอบมันก็คิดในเรื่องบุญคิดเรื่องกุศลคิดเรื่องเรียนคิดเรื่องธัมมะคิดถึงแผ่เมตตาคิดถึงบุญที่เราทำไว้คิดถึงศีลที่เรารักษาไว้ นั่นแหละครับมีวิตกพร้อมกับศรัทธาพร้อมกับสติพร้อมทั้งปัญญายกจิตขึ้นสู่อารมณ์ที่เป็นกุศลเราก็มีที่พึ่ง ฉะนั้นเรายังไม่หมดบาป ทั้งบาปเก่าและก็บาปใหม่ เรายังไม่หมดจากอกุศลทั้งอกุศลเก่าและอกุศลใหม่ นะฮะถ้าเรามองเห็นอกุศล เหมือนปุยเมฆเหมือนก้อนเมฆนะจะเห็นว่ามันคลุม คลุมทั่วข้างหน้าข้างหลังเต็มไปหมดครับ ถ้ามองเห็นนะ นะฮะ แต่นี่เรามองไม่เห็นก็เรียนรู้ไว้ เพราะผลของบาปอกุศลที่เป็นของเก่าเกิดปกคลุมเราทั่ว ถ้าเราไม่มีที่เกาะเพื่อหนีไอ้ปุยเมฆปุยหมอกนี่ซะ เราก็เสร็จปุยเมฆปุยหมอกที่เกิดคลุม ท่านต้องลองสังเกตจิตใจของเราดูนะฮะ ใจเราเนี่ยไหลไปสู่อารมณ์ที่เป็นอะไร เป็นโมหะไม่รู้ความเป็นจริงเลยมีไหม ใจเราสู่อารมณ์โลภะตลอดเวลาไหม ใจเราสู่อารมณ์ที่เป็นโทสะตลอดเวลาไหม ถ้ามีแล้วรีบหาที่เกาะ และอย่าปล่อยให้ใจเพลินอยู่กับอารมณ์ที่เป็นบาปเป็นอกุศล หาทางตัดกระแส บาปหาทางตัดกระแสอารมณ์ที่เป็นอกุศลซะ เปลี่ยนอารมณ์ที่เป็นบาปเป็นอกุศลถ้าคิดได้ปุ๊บเฮ้ยเลิกคุยเรื่องนี้เปลี่ยนเรื่องใหม่ดีกว่า <laughs> นั่นแหละครับ แล้วมันสนุกนะคุยเรื่องการทำบาปผมฟังคุยกันนั่นเนี่ย เขายิ่งคุยยิ่งเพลินอ้าวดูคนที่ถามปัญหาเป็นบางวันเห็นไหม โอ้โหเล่าเรื่องบาปนี่ไม่ต้องบอกพอแล้วพอแล้วอย่าเล่าต่อไปเลย <laughs> ต้องบอก แกถนัดเนี่ยไม่รู้จักสรุปสักทีเลยว่าเอาละพอแล้วฟังแค่นี้ก็ขนหัวลุกอยู่ <laughs> เรื่องบุญเล่าไม่ได้ไม่ได้งั้นหรอกถนัดแต่เรื่องบาป นั้นเราจะต้องระมัดระวังใจเรานะถ้าใจเราเนี่ยไหลสู่กระแสบาปอกุศลมากขึ้นมากขึ้น อำนาจของอาจินกรรมคิดไปถึงบ่อยๆคิดบ่อยๆเนี่ยมีกำลังนะฮะ มีกำลังถึงไม่ขั้นเป็นบาปแต่มีกำลังนะเป็นอาจินกรรม คิดถึงเป็นอาจินบ่อยๆทำบาปนิดเดียวอะเอามาคิดบ่อยๆบ่อยๆทำบุญตั้งเยอะแยะไม่คิด อย่าคิดว่าทำบุญเยอะได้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 ไป สุคติเทวโลกนะวินาทีสุดท้ายนะ มันมีเหมือนเหมือนมีเรือจอดคอยเราอยู่สองลำอะ เออวันสุดท้ายเนี่ย มีเหมือนมีเรือเนี่ยมารับเราข้ามฟากอยู่สองลำ แต่เราไม่รู้ลำไหนไปสู่สุคติ ไม่รู้ลำไหนไปสู่ทุคติ ส่วนมากไอ้ลำที่ไปไปสู่สุคตินะฮะ นะมาลำมาเล็กมาเล็กไม่เหมือนไอ้ลำที่พาไปสู่ทุคติแม่มันน่าลงจังเลย <laughs> เหมือนอารมณ์ที่เป็นบาปเป็นอกุศลเนี่ยมันน่าทำจังเลยนะใช่ไหม นี่แหละครับ ต้องระวัง นะอยู่อย่างมีที่พึ่งนะสุดยอดเลย อ่ามีที่พึ่งมีที่เกาะเป็นที่ยึดเหนี่ยวว่าโดยอารมณ์นะ ที่พึ่งทางจิตใจถ้าเป็นสมถะมีถึงเท่าไหร่ครับสี่สิบ ว่าโดยวิปัสสนามีอารมณ์พีสองอย่างเองนะครับนามกับรูป นามกับรูป ว่าโดยความเป็นสาธารณกุศลทุกอย่าง ที่เราได้ทำไว้เป็นบุญ ทุกอย่างเลย ฉะนั้น ในส่วนของอารมณ์ที่เป็นกุศล มากมายถ้านับโดยสมถะก็สี่สิบนับโดยวิปัสสนาก็สองคือขันธ์ห้าหรือนามกับรูป นะที่พึ่งที่เกาะที่ยึดเหนี่ยว สี่สิบเนี่ยน่าเรียนน่าศึกษา นะฮะ เอาไว้สักอย่างหนึ่งสี่สิบอย่างให้ชำนาญเชียว นี่แหละครับ เรียนศึกษาซะ หรือยิ่งฝึกทำวิปัสสนาเรียนวิปัสสนาหรือวิปัสสนาจะได้ ทำบุญทุกครั้งก็ไม่ต้องมีอวิชชาเป็นปัจจัยใช่ไหม เอ่อพ้นจากอวิชชาเป็นปัจจัยได้ ก็ถือว่าเราห่างไกลอวิชชามากขึ้น ไกลอวิชชามากขึ้นก็ไกลเหตุให้เกิดทุกข์ได้มากขึ้น อยากได้บุญมากแต่ไม่รู้ว่าเหตุอะไรถึงทำให้ได้บุญมาก พระพุทธเจ้าบอกไว้ใช่ไหมเทศนาตรัสสอนไว้นะ เออสร้างโบสถ์สิบร้อยหลัง สร้างโบสถ์ร้อยหลัง นะฮะ สร้างศาลาอีกร้อยหลัง ถวายทานแก่พระพุทธเจ้า ร้อยครั้ง ถวายทานแก่พระพุทธเจ้าพร้อมทั้งอริยสงฆ์อีกร้อยครั้ง ถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าร้อยครั้งถวายทานแก่อรหันต์ร้อยครั้งโสดาบันร้อยครั้งสกทาคาร้อยครั้งอนาคาร้อยครั้ง ยังมีอานิสงส์ไม่เท่ากับเจริญวิปัสสนาหนึ่งครั้งท่านทั้งหลายลองคิดดูนะครับ ทำไมวาสนาเราจึงดีถึงขนาดนี้ นั่นหมายถึงถ้าได้เรียนวิปัสสนานะ เออ เราจะเอาเงินที่ไหนมาสร้างโบสถ์ตั้งร้อยหลังสร้างศาลาร้อยหลังจะเอาเงินที่ไหน หลังเดียวยังทำไม่ได้เลย และจะทำบุญที่ไหนจะไปพบพุทธเจ้า ถวายทานพระเจ้าร้อยครั้ง นะปัจเจกพุทธเจ้าร้อยครั้งโสดาสกทาคานาคาอีกอย่างละร้อย ยังไม่ประเสริฐยังมีบุญน้อย ได้รับอานิสงส์น้อยกว่าเจริญวิปัสสนาหนึ่งครั้ง และถ้าเราไม่ศึกษาวิปัสสนาให้เข้าใจซะว่าอย่างไรจึงเป็นวิปัสสนาเจริญอย่างไร นะเจริญอย่างไร จึงได้ชื่อว่าวิปัสสนา ถ้าเรารู้ถูกเข้าใจถูกอย่างนี้เราจะต้องเป็นทุกข์ไหมครับว่าเราไม่มีเงินจะสร้างโบสถ์ไม่มีเงินจะสร้างศาลา นะไม่ต้องเลยครับ เพียงแต่วางใจให้ตรงกับความว่าวิปัสสนาเท่านั้นเอง ฉะนั้นวันที่ยี่สิบห้านี่ก็ไปเรียนซะ ตอนนี้ค่ารถไม่เสียแล้วนะ แต่ก่อนนี้ยังเก็บค่ารถนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเก็บแล้วนะ อ่า เอออาหารน้ำไฟฟรีที่อยู่ฟรี นะค่ารถก็ไปฟรี นะเปิดรับถึงขนาดนั้นแล้วนะ <laughs> นะเออไปเรียนซะ <coughs> ไปเรียนรู้เรื่องขันธ์ห้าเรื่องนามเรื่องรูป พอมีขันธ์ห้ามีนามมีรูปเป็นอารมณ์นั่นแหละครับ ได้ชื่อว่าวิปัสสนาเพราะวินี่แปลว่าแจ้ง ชัดแจ้งชัดเจน ปัสสนาก็แปลว่ารู้ รู้แจ้งชัดเจนว่าเป็นรูปรู้แจ้งชัดเจนว่าเป็นนามเพียงหนึ่งครั้ง ได้บุญมากกว่าสร้างโรงเรียนที่กำลังสร้างอีกครับ กล้าพูดไหมคะ โรงเรียนไม่เสร็จไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเสร็จเอง <laughs> เลยคนช่วยกันทำบุญกลัวผมจะเสร็จก่อนโรงเรียน <laughs> ตอนนี้สิ้นเดือนนี้ก็เสร็จแล้วนะโรงเรียน ตกลงเรียนเสร็จก่อนผมนะ <laughs> อ้าวตกลง จำจิตที่จะนำเราไปสู่ ทุคติ อบายภูมิ <coughs> และจิตดวงนี้เป็นผลของ อกุศล และผลของอกุศลนี้มีอยู่สองอย่าง นะเป็นบาปก็ลงสู่ทุคติอบายภูมิได้ เป็นอกุศลก็นำสู่ทุคติอบายภูมิได้ ถ้าไม่เป็นบาปเป็นเพียงอกุศล มันก็มีกำลังมากได้ถ้าคิดถึงมันบ่อยๆและเกิดไปคิดจนกระทั่งขาดใจตายในขณะที่คิดนั้นพอดี แย่แล้ว เพราะต้องสู่ทุคติอบายภูมิ เออเมื่อวันสงกรานต์เมื่อวันที่สิบสี่ สิบสี่ สิบห้าวันที่สิบสี่ สมาชิกเราเนี่ยไป <coughs> ไปที่สำนักด้วย ยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาผม อ่าอายุเจ็ดสิบ อายุเจ็ดสิบผมก็บอกว่าแก่กว่าผมสี่ปีเอง นะ <laughs> แก่กว่าสี่ปี แกอยากจะรู้ว่าเวลาตายเนี่ยเหมือนกับฝันไหม ท่านเท่าไหร่ ตั้งใจไปถามว่าเวลาตายเนี่ยเหมือนกับฝันไหม ผมบอกไม่เหมือน แหมพอดีนะนะ ลูกหลานก็นั่งล้มโต๊ะล้มโต๊ะไม่ใช่ล้อมไม่ใช่ล้มโต๊ะ <laughs> พูดผิด <laughs> ล้มโต๊ะมันก็ <laughs> อิ่มมาสินะ <laughs> ล้อมโต๊ะก็นั่งฟังกัน ผมบอกว่าเวลาตายเนี่ยไม่เหมือนฝัน แต่เข้าใจแกเข้าใจว่าคงจะเหมือนกับความฝัน คือหลับแล้วก็ฝันไปแล้วก็ไปเลย ผมบอกไม่ใช่ นะไม่ใช่ คนทุกคนที่จะตายเนี่ยขณะตายนะฮะ หลับตาเนี่ยเห็นอนาคต ลืมตาก็เห็นปัจจุบัน แต่พระพุทธเจ้าใช้คำว่าหลับตาก็เห็นอนาคตภพ ลืมตาก็เห็นปัจจุบันภพ จึงไม่ใช่เหมือนความฝัน นะฮะ ฉะนั้นทุกคนเนี่ย เหมือนกันหมด นะเหมือนกันหมดต่างกันนิดเดียวถ้ามีบุญมากสามารถบอก กับคนที่นั่งอยู่นี่ได้ ถ้ามีบุญมากนะฮะ ถ้าหากมีบุญน้อยถ้าลง หลับตาเห็นอนาคตลืมตาเห็นปัจจุบันปุ๊บก็ไปเลย ไปเลย ก็เลยยกตัวอย่างให้ฟัง ว่าผู้มีบุญมากอย่างเช่น ในอดีตเลยธรรมิกะอุบาสก วันนั้นเป็นวันที่แกจะต้องไป โดยที่แกก็ไม่รู้ นะแล้วก็ผมเอาเรื่องนี้มาตอบปัญหาที่เนี่ยออกอากาศเนี่ยเยอะเพราะคน บางคนไปฟัง ไปฟังมาว่านอนฟังธัมมะเนี่ยบาป ผมก็เลยบอกว่าไม่บาปหรอก นะฮะ ถ้าเราฟังด้วยสติด้วยปัญญา ธรรมิกะอุบาสกเนี่ยไม่ได้นั่งฟังธัมมะนอนเพราะแกป่วยมากแล้ว แกก็ให้ลูกเนี่ยไปนิมนต์พระ แปดองค์อยากจะฟังพระ สาธยายมหาสติปัฏฐาน ก็นิมนต์พระพระมาก็สาธยายมหาสติปัฏฐาน ระหว่างที่ฟังพระสาธยายเนี่ยแกก็ลืมตาไม่ไหวแล้วแกก็หลับตา หลับตาก็เห็นเทวดา เทวดานี่มา
ค่ะ ก็ต้องขอ
หกชั้นพร้อมราชรถมาเกยเกย เทพบุตรทั้งหกท่านก็ ต่างก็เชิญชวนที่จะให้ธรรมิกบาสกเนี่ยไปอยู่ในสวรรค์ของตนเอง คนมีบุญสวรรค์ต้อนรับ อย่างเงี้ยเห็นไหม ทันทีเลยนะ เออ เออคนมีบุญเนี่ยเทวดาเทวโลกเนี่ยต้อนรับท่านผู้ชมครับมีคนหัวเราะนะ เพราะผมพูดผิดว่าเป็นสวรรค์ต้อนรับ เพราะความเคยชินนะฮะต่อไปนี้เราจะไม่มีสวรรค์ นะเขากลัวผมจะไปสวรรค์กันนะเขาก็เลยประท้วงมันไม่มี <laughs> อ้าวเทวโลกเนี่ยต้อนรับ นะเทวโลกต้อนรับ ทั้งหกเทพบุตรทั้งหกท่านพร้อมราชรถก็ต่างก็เชิญชวนพร้อมๆกันเนี่ย มันก็ฟังพระไม่รู้เรื่อง อ่า ธรรมิกาบาสกก็บอกให้เทพบุตรหยุดหยุดหยุดเราไม่ต้องการฟังท่านพูดออกมาอย่างเงี้ยและพระที่ที่สวดอยู่ทำไงพระก็หยุด <laughs> และพระก็ได้ยินบอกว่าธรรมิกาบาสกบอกเราไม่ต้องการฟังท่านพระก็ไปแล้ว กลับไปแล้ว กว่าเทพบุตรทั้งหมดจะหยุดได้เนี่ยพระไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ เพราะอยากจะได้อยากจะได้ธรรมิกาบาสกก็ไปอยู่ในสวรรค์ได้ เทวสถาน เทวสถานของตนเอง ก็เลย ว่าจะหยุดได้เนี่ยตั้งนาน พอเทพบุตรหยุด นะฮะ พระไม่ได้ยินแล้วแกก็ลืมอ้าวลูกพระไปไหนหมด ก็ถามลูก ก็ถามลูกลูกพ่อเวลาพระสวดพ่อก็บอกให้หยุดหยุดหยุดเราไม่ต้องการฟังพระไปแล้วพ่อ พ่อไม่ได้พูดกับพระพ่อพูดกับเทวดา ลูกก็บอกว่าพ่อเทวดาที่ไหนกันเราก็อยู่กันพ่อพ่อลูกๆท่านี้แหละมีลูกเทวดามารับพ่อไม่มีพ่อต่างก็เถียงอย่างเงี้ย เอางี้สิลูกอยากให้ลูกเชื่อว่าเทวดามาจริง เอาพวงมาลัยมาให้พ่อ เอาลูกก็หยิบพวงมาลัยให้พ่อ ก่อนจะคล้องถามลูกนะ อ่า คล้องถามลูกว่า ว่าในเทวะ เทวโลกเนี่ยนะ ชั้นไหนดีที่สุด ลูกเขาก็รู้ว่าชั้นดุสิตดีเพราะชั้นดุสิตเป็นภพภูมิที่อยู่ของมหาโพธิสัตว์ ผู้ที่จะได้ตรัสเป็นพุทธเจ้า เป็นพุทธมารดาพุทธบิดาพุทธสาวกเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นดุสิตลูกก็บอกชั้นดุสิตที่พ่อ ตกลงงั้นพ่อจะคล้องราชรถชั้นดุสิตพอคล้องเสร็จปุ๊บ มันก็ไม่มีราชรถให้ลูกเห็นแต่พวงมาลัยที่คล้องน่ะห้อยตรงแต่งตรงแต่ง พ่อก็ถามลูกเชื่อหรือยังลูก ลูกบอกเชื่อแล้วอ่ะงั้นพ่อไปนะหลับตาเลย หลับตาแล้วไปเลย เพราะหลับตาแล้วเห็น นะหลับตาแล้วเห็นอนาคตภพจำไว้นะฮะ <coughs> นะลืมตาก็เห็นปัจจุบันภพ นี่ครับเบื้องหลังการตาย เราจะหาอ่านได้ศึกษาได้ใน ธัมมะสิบเจ็ดคัมภีร์ ก็เอามาเล่าให้ฟังซะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเจอนะฮะไม่ตอนไหนก็ตอนหนึ่งซึ่งมีอยู่ในเรื่องนี้ ฉะนั้นเรื่องความตาย เราจะคิดเอาเองเข้าใจเองไม่ได้ เพราะความคิดของเราความเข้าใจของเรานั้นยังมีอนุสัยยังมีกิเลสยังมีโมหะครอบงำ ไม่รู้ได้หรอกครับเราต้องอาศัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะฮะ เดี๋ยวเรามาศึกษากันต่อนะครับ ตอนนี้พอสมควรกับเวลาแล้วครับขอจบการบรรยายเพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน เรายังมีเรื่อง ที่จะต้อง ทำความเข้าใจกันอีก หลังจากที่เราได้ทราบแล้วว่า เบื้องหลังของชีวิต ก่อนที่เราจะล่วงลับดับชีวิตไป มีความเกี่ยวพันกับเหตุการณ์อย่างไร ผมเชื่อมั่นว่าเท่าที่ผมได้ยกตัวอย่าง เรื่องของธรรมิกะอุบาสก ก็พอจะเป็นเรื่อง อุทาหรณ์ได้นะครับว่าเป็นอย่างนั้น แต่นี้สำหรับผู้มีบุญ สำหรับเราคงไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกครับ หรืออาจจะเป็นก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับบุญใครบุญมัน สะสมมาไม่เหมือนกัน และก็ไม่เท่ากัน ส่วนผลของบุญที่เราได้ทำไว้ ก็จะปรากฏการก่อนที่จะล่วงลับดับชีวิตไป ถ้าไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้า มาเรียนมาศึกษา มาทำความเข้าใจกัน ผมก็เชื่อว่าก็คงจะคิดเหมือนอย่างกับที่มาถาม มาถามว่า เวลาตายเนี่ยเหมือนกับฝันไปไหม ตอนนี้ได้ความกระจ่างชัดแล้วนะครับว่าไม่เหมือน เพราะฝันนี่เป็นไงครับ ต้องหลับซะก่อน นะใครจะฝันยังลืมตาเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับ เออลืมตาไปด้วยฝันไปด้วยเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับ ไม่ได้แน่นอนครับ ต้องหลับซะก่อน นะเหตุการณ์ของความฝันจึงจะเกิด และเหตุการณ์ความฝันจะเกิดก็ไม่แน่นอนว่าพอหลับปุ๊บจะฝันปั๊บ เพราะบางครั้งบางคราว ฝันเอาก่อนเที่ยงคืนก็มี บางครั้งคราวฝันเอาตอนเที่ยงคืนก็มี บางครั้งบางคราวหรือบางท่านฝันเอาตอนหลังเที่ยงคืนใกล้สว่างก็มี แล้วเหตุการณ์ที่ฝันก่อนเที่ยงคืนเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืน มันก็มีผลไม่เหมือนกัน นะอาจจะฝันเพราะ สุขภาพไม่ดี ร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ เขาเรียกว่าธาตุกำเริบ นะธาตุไม่สมดุลกันก็ก่อให้เกิดความฝันได้ นะ จิตใจที่เกี่ยวข้องกับงานหรือรับอารมณ์มา ฝังไว้ในจิตใจเยอะแยะ ทำให้หลับตาไม่ลง แม้หลับแล้วก็ยังต้องอาวรณ์ไปถึงเรื่องเหตุการณ์ต่างๆที่เคยประสบมา บางครั้งบางคราวมันก็อาวรณ์ข้ามภพข้ามชาติไปเลย ก็มี นะเรียกว่าจิตอาวรณ์ก็ทำให้เกิดความฝันได้ เทพสังหรณ์หมายถึงเทวดา มาดลใจ ให้เกิดความฝันขึ้นมา ก็ได้ เทวดาก็มีทั้งมิจฉาทิฏฐิมีทั้งสัมมาทิฏฐิ และสุดท้ายก็คือเรื่องของกรรม นะกรรมให้ผลบางครั้งก็ให้ปรากฏการณ์ก่อนที่จะถึงเหตุการณ์จริงๆทั้งในทางที่ดีและไม่ดีก็ได้ ฉะนั้นความฝันนั้นมีสาเหตุ นะธาตุกำเริบ จิตอาวรณ์เทพสังหรณ์ กรรมบันดาล สี่สมุฏฐานใหญ่ๆนะครับ สี่สมุฏฐานใหญ่และแต่ละสมุฏฐาน เอาอะไรแน่นอนไม่ได้นอกจากประการสุดท้ายคือกรรม เชื่อแน่ได้เรื่องเดียวเรื่องกรรมคือใครฝันหลังเที่ยงคืน ก็แน่นอน น่าจะได้ผลช้าหรือเร็วก็จะปรากฏ เหมือนตรงกับที่ฝันเป๊ะแต่บางครั้งบางคราวก็จะตรงกับความฝันได้ข้ามปีอย่างนี้ ข้ามปีนะจึงจะตรงกับที่ฝันมาเป๊ะเลย อ่ามี ฉะนั้นจึงไม่เหมือนกันกับการตาย การตายของคนเรานี่ มีวิชาเรียนฮะ วิชานี้มีอยู่ในพระอภิธรรม อภิธัมมะนะ แต่ก่อนนี้เราใช้คำว่าอภิธรรมอภิธรรมซะเคย ตอนนี้ต้อง เรียกให้มันชัดเจนว่าอภิธัมมะ อภิแปลว่าพิเศษ ธัมมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนไว้แบบพิเศษ จึงเรียกว่าอภิธัมมะ เราจะเข้าใจได้ง่ายชัดเจนดีขึ้นนะครับ ฉะนั้น วิชาที่เรียนความเป็นไปของชีวิต แม้ความตาย จะเกิดขึ้นอะไรปรากฏก่อนจึงจะตาย ก็มีเรียน นะทั้งการตายการเกิด เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างตายกับเกิด ติดกันเลยนะฮะ ตายปุ๊บเกิดปั๊บทันที แต่ก่อนจะตายเนี่ยก็จะมีอารมณ์ปรากฏก่อน อารมณ์ที่ปรากฏก่อนก็มีทั้ง กรรมอารมณ์
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของครอบครัวแม่เสริมเกาะแก้วรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนากับศรัทธาของครอบครัวแม่เสริมเกาะแก้วมณโอกาสนี้นะครับ แล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณบุษรากุลานุสนศรัทธาของคุณนฤบลธรรมรักษ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับ คืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่ครอบครัวของแม่เสริมเกาะแก้วทุกคนและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอก